สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องของการPOCUS นะคะหรือว่า POCUS หรืออัลตราซาวด์นะคะในเคสที่เป็นแบบ trauma นะคะเออปกติมันก็จะมี FAST กับตัว eFAST เนาะ FAST เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะคะ โดยตำแหน่งแรกเนี่ยก็คือเป็น hepatorenal นะคะ ก็คืออยู่ข้างขวาเนาะตำแหน่งที่ 2 ก็คือ splenorenal นะคะ ก็คือข้างซ้ายนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ 3 เนี่ยก็คือ pericardial นะคะ ก็คือจะดูเรื่องของหัวใจเนาะน้ำในหัวใจ ต่อไปตำแหน่งที่ 4 ก็คือเป็น suprapelvic นะคะ ก็คือจะอยู่ข้างล่างแล้วตรงแถวบริเวณท้องน้อย ส่วนถ้าเป็น eFAST เนี่ยก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือตัว lung นะคะ ดูว่า lung มี pneumothorax hemothorax อะไรหรือเปล่านะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนอัลตราซาวด์ง่ายๆนะคะสำหรับพยาบาลแล้วกันนะคะอันแรกนี้ก็คือเครื่องอัลตราซาวด์ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะมีปุ่มหลายปุ่มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเลือกปกติก็ใช้ abdomen เนาะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเลือกอันเล็กๆอะทาเจลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น marker เนาะส่วนใหญ่ marker ตัวนี้ก็คือจะเอาขึ้นบนเราจะใช้ตัวนี้ขึ้นบนก็คือสมมติถ้าเราซาวท่านี้ ตัวนี้ก็จะขึ้นหัวอ่ะแล้วก็ทาเจลนะคะ เจลบีบเจลไปนิดนึงเนาะขออนุญาตนะคะคุณ แล้วก็จะเห็นนะคะนี่เห็นไหมคะปกติถ้าเวลาดูเราก็จะดูระหว่างขอบเนาะของออร์แกนนี้นะคะกับออร์แกนนี้นะคะ ว่ามันมีน้ำแทรกซึมระหว่างตรงกลางนี้ หรือเปล่า ถ้าปกติถ้ามันมีน้ำแทรกซึมระหว่างตรงกลาง มันจะเป็นสีดำๆนะคะ ช่องระหว่างข้างๆนี้เนาะนี่นะคะ ก็คือช่องระหว่างข้างๆนี้ ถ้ามีน้ำแทรกซึมระหว่างออร์แกนนี้แสดงว่า FAST positive ก็คืออาจจะมีเรื่องเลือดออกนะคะในช่องท้องหรือว่าในออร์แกนตรงนี้ หรือว่ามีอะไรแตกตรงนี้หรือเปล่า เวลาการดูแล้วดูตั้งแต่หัวจนถึงท้ายออร์แกนเนาะว่ามัน negative จริงๆไหมนะคะอันนี้คือ hepatorenal